กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ <sighs> โคตรน่าเสียดาย เห็นเวลของผมไหม เวลอะ ผมแทบตาย ผมเผลอลบระบบทิ้งไป ผู้หวังผมไปแล้ว ไม่เหลืออะไรต่อไป อยากทุบโทรศัพท์ให้มันระเบิดตก แล้วทำยังไง เออ ผมก็ต้องฟาร์มใหม่ใช่ไหมนี่ ผมเริ่มจาก เกาะโจรสลัด แล้วก็เกาะลิง แล้วก็เกาะ เกาะอะไรว่าเกาะบักกี้ เกาะทะเลทราย แล้วก็ เกาะหิมะ ใช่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  จากนั้นด้วยความที่ผมขี้เกียจฟาร์มคนเดียว ผมก็เลยไปตามเพื่อนมา เลเวลเท่ากับผมนี่แหละ แต่ตอนนี้เขาเลเวลน่าจะสองร้อยกว่าๆแล้วมั้ง ผม ไม่รู้เขาจะมาช่วยผมฟาร์มหรือว่ามันจะแย่งฟาร์ม จะแย่งผมฟาร์มมัน อยู่ดีก็มาแย่งฟาร์มฟาร์มฟาร์มอยู่นั่นแหละ โอ้แย่งฟาร์มแย่งฟาร์ม รู้อะไรไหมผมได้เผามิ่ง ใช้ประมาณสามร้อย สามร้อยกระดูกมาก คือ ผมไม่ค่อยอยากทำคลิปเท่าไหร่
ทิ่มหน้ามึงได้ไว้สัตว์
ใช่ไหม เสียดายมัน มันแบบ กำลังเหมือนคุณกำลังได้เวลสูงๆแล้วอวดคนมาอ่ะ แล้วเวลคุณ เหมือนหายไปเลยอ่ะ คุณต้องมาฟาร์มใหม่อ่ะ เออ คุณจะรู้สึกไงอ่ะ มึงจะมองหน้าไปไหนฮะโอ้ เอาละ ไปได้เร็วไปสู่ความเบิกบานไพโคน ผมได้ผลแฟงนี่หว่า ผลแสง ไปแล้วโว้ย
ที่แตก